สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับผมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนนะครับผม มาสอนมาแนะนำนะฮะวิธีหาเงินเข้าบัญชีอ่า น่าสนใจไหม วิธีหาเงินสอนวิธีหาเงินเข้าบัญชีนะฮะแบบฟรีๆเลย ไม่ต้องลงทุนสักบาทนะฮะไม่ต้องโหลดแอปนะครับผมให้ยุ่งยากเลยนะครับผ่านเว็บไซต์นะฮะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้างนะฮะทั้งนั้นทั้งนี้นะฮะ ต้องสมัครสมาชิกก่อนนะครับผมเป็นเว็บไซต์นะครับผมก็คลิกที่ลิงก์นะฮะในคอมเมนต์นะผมจะแปะลิงก์ไว้ ใต้คลิปนะฮะหรือในคอมเมนต์นะครับผมไปดูได้นะฮะขั้นตอนแรกนะครับต้องสมัครสมาชิกก่อนนะฮะจะเป็นหน้านี้เลยนะครับนี่ครับผม เมื่อคลิกที่ลิงก์นะฮะเราก็จะเจอกับหน้านี้ก็ให้ทุกคนนะฮะทำการกรอกข้อมูลนะครับเป็นข้อมูลจริงทั้งหมดนะครับผมตามนี้เลยนะฮะนิดเดียวนะครับผมไม่เยอะนะครับ นี่ฮะเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะฮะกรอกข้อมูลเสร็จนะครับผมก็กดสมัครสมาชิกด้านล่างนะฮะเป็นอันเสร็จขั้นตอนเมื่อสมัครสมาชิกเสร็จนะฮะก็เข้าสู่ระบบมานะฮะก็จะเจอกับหน้าแรกของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะวิธีหาเงินยังไงไม่ต้องลงทุนสักบาทก็เนี่ยครับผมเมนูด้านบนนะฮะอ่าเดี๋ยวผมจะบอกก่อนนะฮะเครดิตด้านบนสุดนะจะเป็นอ่าเรียกว่ากระเป๋าหลักละกันนะครับผมเป็นกระเป๋าหลักนะฮะที่เราจะถอนเงินออกนะครับผมถอนเงินกลับเข้าบัญชีเรานะฮะเดี๋ยวเราไปดูที่เมนูชวนเพื่อนกันเลยนะครับผมคลิกได้เลยนี่ครับผมด้านบนสุดนะฮะเป็นรายได้ของทุกคนนะฮะที่จะถอนได้นะครับผม อ่ะแล้วก็ มีรายได้อยู่เท่าไหร่เราจะโอนไปกระเป๋าหลักซึ่งอยู่หน้าแรกเมื่อกี้นะครับผมอยู่หน้าแรกนะครับผมก็คลิกที่โอนไปกระเป๋าหลักได้เลยรายได้ตรงนี้ก็จะไปสู่ที่กระเป๋าหลักนั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะ ถัดลงมาจะเป็นจำนวนคนนะครับผมที่สมัครนั่นเองนะฮะจำนวนคนคลิกลิงก์นะครับลิงก์อยู่ตรงไหนนะครับผมถัดลงมาด้านล่างนิดนึงนะครับผมลิงก์แนะนำเพื่อนนะฮะก็ให้เพื่อนทำการคัดลอกลิงก์นี้ นี่นะครับผม แล้วไปแนะนำเพื่อนๆต่อนั่นเองเครื่องมือทำการตลาดเราจะไปแนะนำเพื่อนได้ยังไงนะฮะอยู่ตรงนี้แหละครับผมเครื่องมือทำการตลาดนะฮะเลื่อนลงมานิดนึงนะครับผม แชร์ไปได้เลยนะครับผมโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะฮะอ่ามี Facebook ไลน์ Instagram นะครับผม Twitter Facebook Messenger นะฮะ แชร์ไปได้หมดเลยค่าคอมมิชชั่นนะครับผมที่เราจะได้คือ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง งั้นก็หมายความว่าเรายิ่งทำเยอะยิ่งได้เยอะนั่นเองทำให้ได้เยอะๆนะฮะรายได้เราก็จะเยอะนะฮะมีสิทธิ์รวยได้เลยอ่านี่ผมไม่ได้โม้นะครับผมแล้วในส่วนของเรื่องของการถอนเงินนั่นเองหลังจากที่เราคลิกที่โอนเงินไปกระเป๋าหลักนะครับผมก็กลับมาที่หน้าแรกนะครับพอกลับมาที่หน้าแรกนะครับผมกระเป๋าหลักเราก็จะอยู่ด้านบนนะฮะก็จะมียอดแจ้งบอกนะฮะว่าเรามี เงินอยู่เท่าไหร่นั่นเองนะครับผม หรือท่านเพื่อนคนไหนนะไม่อยากถอน อยากเอาไปร่วมสนุกต่อนะฮะก็จัดได้เต็มที่เลยนะครับผมครบทุกอย่างนะฮะถ้าใครจะถอนเงินก็มาคลิกที่เมนูถอนเงินได้เลยนี่ครับผมหน้านี้นะฮะก็จะเป็นหน้าของข้อมูลที่เราได้สมัครไปนั่นเองก็จะมีธนาคารและเลขที่บัญชีของเราบอกนะครับผมแล้วก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปเสร็จแล้วก็กดถอนเงินได้เลยนะฮะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยก็มีเพียงเท่านี้นะฮะก็มีรายได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยสักบาทดีมากๆเลยนะฮะเพื่อนๆคนไหนมีข้อสงสัยหรืออยากสอบถามอะไรก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมทุกอย่าง อยู่ในลิงก์นั้นหมดเลยมีพนักงานคอยตอบตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับผมไปดูได้นะฮะ ก็สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะครับหากมีข้อมูลดีๆนะฮะแนวทางวิธีการหาเงินต่างๆนานายังไงเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้แล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ